คือขอเท้าความนิดนึงนะครับ
อะฮะ
วัดเนี้ยเป็นวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีอะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่แถวโซนพนัสนิคมอะครับ
อา
แล้ววัดเนี้ยเป็นผมคือแต่ก่อนผมทำโครงการที่คอยไปช่วยเหลือที่วัดแต่ก่อนหลวงพ่อท่านไม่มีใครนับถือเลยอะครับเพราะเด็กชาวเขามาละมาเลี้ยงอะครับทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับพี่
แต่ว่าก็คิดว่าท่านน่ะ มีอะไรกับเด็ก ผู้หญิง
อ๋อ อา อา อะฮะเข้าใจ
ก็เลยไม่มีใครมาช่วยทำบุญบูรณะวัดผมก็เลยทำโครงการที่ว่าร่วมด้วยช่วยร่วมกับร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่ว่าทำลายรังต่อ
อืม อา
สัตว์เล็กคาอะไรเงี้ยครับพวกงูพวกอะไรเงี้ย
ครับ
พออย่างทำลายรังต่อเสร็จบางคนเขาว่าเราก็เออ เห็นบางคนเขาบอกว่าอันเนี้ยไม่อยากทำบาปหรอกเราก็บอกเออเสนอว่าเออถ้าเกิดไม่อยากทำบาปร่วมทำบุญไหม
อะฮะ
เสร็จเราก็จะมีซองของวัดนะครับ
ครับ
ไปให้คนที่ทำ ที่ร่วมทำบุญแล้วก็เราก็ส่งรายชื่อยอดแล้วก็โทรบอกหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อก็จะส่งใบอนุโมทนากลับมา
ครับ
ใช่ไหมครับผมก็เลยไปบวชที่วันนั้น
อะฮะ
เพราะว่าได้เป็นศิษย์เอกของท่านเหมือนกันท่านก็เป็นเกจิหนึ่งในท่าห้าตะวันออกครับ
อา
ที่ วันนั้นจะดังเรื่องตะกรุดเก้ายอด
อา
ตะกรุดนารายณ์อะไรพวกนี้ครับ
ครับ อะฮะ
แล้วก็วันนั้นช่วงนั้นน่ะตอนที่ผมก่อ ช่วงที่บวชเนี่ยครับ ก่อนจะบวชเนี่ยหลวงพ่อได้ดูพิธีหลวงพ่อท่านผูก ผูกเขาเรียกอะไรนะลงเสาหลุมเอาเปรตแหละเรียกเปรตมาเฝ้าวัดนะครับ
อืม เออ ๆ
การขโมยครับ
เออ แปลก เออ ครับ
ใช่ไหมครับ
อะฮะ
เสร็จ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีขโมยขโจรเลยอะไรอะไรเลยนะครับ
เออ ๆครับ
เสร็จ ผมว่านับถือท่านเห็นว่าท่านเป็นเกจิด้วย ก็เลยบวชเมื่อวันไหล คือวันที่สิบเก้าเมษายน
อาครับ
ซึ่งผ่านมาประมาณ เจ็ดแปดปีแล้วครับ
อือฮึ
แล้วก็ธรรมดาวันไหลเนี่ยเขาจะ ให้พระที่บวชใหม่ถูกไหมครับร่วมขึ้นรถพรมน้ำมนต์ญาติโยม
อะฮะ
ซึ่งผมเนี่ยในบรรดาที่บวชอ่ะผมบวชอยู่มีพระที่บวชร่วมกันทั้งหมดสององค์เณรอีกสาม
ครับ
ซึ่งผมอายุมากที่สุดก็คือเวลาต้องบวชเขาต้องให้พระที่มีอายุเยอะ ออกก่อนถูกไหมครับ
ครับ อะฮะ
แต่หลวง ญาติโยมเขาให้หาคนที่ พระที่จะขึ้นรถแห่ครับที่จะพรมน้ำมนต์เอาแค่องค์เดียว หลวงพ่อบอกให้เอาพระที่เก้าองค์ที่สอง
อ๋อ
แต่จังหวะนั้นโทรศัพท์ผมหล่นผมก้มไปเก็บผมเลยได้ออก
อะฮะ
บทองค์ที่สองเขาก็เลยเอาผม ไปแห่
อ๋อ ตรงกับพี่พอดี อา ครับ
ใช่ครับ
เออ ๆ ๆ
แล้วก็หลวงพ่อก็เห็นว่าผมอะ ทำพวกมูลนิธิมาด้วยเขาก็เลยให้ช่วยงานที่เกี่ยวกับ
ครับ
งานศพอะครับพอรู้ใช่ไหมครับ
อะฮะ ครับ
แล้วท่านก็นั่งดูทางไหนว่าเออผมมาเคยรับขันพวกสัปเหร่อมาอะไรด้วยเงี้ยครับ
อ้อ ๆ ครับพี่ดำ
เสร็จแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
อะฮะ
จนกระทั่งวันหนึ่งหลวงพ่อให้ขึ้นไปช่วยเป็นเป็นช่วงปิดภาคฤดูร้อนนะครับเขาจะเอาเด็กชาวเขาผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ครับ
ผู้ชายนี่ก็จะบวชเป็นพระบวชเณร
อะฮะ
ผู้หญิงก็จะบวชเป็นชีพราหมณ์ ขึ้นไปช่วยบูรณะบน
ครับ
บอกสถานที่ได้ไหมครับหรือบอกบนเขาเฉย
อา บอกเป็นเขาแล้วกันครับ กว้าง ๆ แล้วกันครับพี่
ๆอ่าเป็นเขา
อะฮะ
บนเขาแห่งหนึ่งเป็นที่เป็นสำนักสงฆ์ซึ่งหลวงพ่อ ซึ่งบนนั้นจะมี พื้นที่เป็นบ่อบึงอะครับที่หลวงพ่อท่านเคยกล่าวว่า เป็นบึงของพญานาคลงมาเล่นน้ำแล้วข้างบนเขาแต่เรื่องอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับชาวบ้านแถวนั้นจะรู้ว่าข้างบนน่ะ
เออ
เขาล่ำลือว่ามีเมืองลับแลซึ่งล่าสุดก่อนผมจะบวชมีคนหายไป ขึ้นไปหาของป่าแล้วหายไปทุกวันนี้ก็ยังหาไม่ทราบว่าหาเจอหรือยังนะครับ
จังหวัดอะไรอะพี่?
จังหวัดชลบุรีเนี่ยครับ
อ๋อ อา ครับ
ค่อนค่อนไปทางอำเภอบ่อวินนะครับ
เออ ๆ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  อืม
ซึ่งวันเนี้ยผมได้เข้ากุฏิไป ที่มันจะมีเหมือนกุฏิที่บนสำนักสงฆ์ครับซึ่งแต่ละ
ครับ
อันเนี่ย ผมเข้าไปดูซึ่งมันมีรูปเก่าเหมือนสร้างสมัยตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเนี่ยครับ
อะฮะครับ
ถ้าเกิดดูไม่ผิดนะครับซึ่งข้างบนหลวงพ่อก็สั่งไว้ว่า พอสักคือข้างบนจะไม่มีไฟฟ้านะครับใช้เครื่องปั่นไฟ
เออ
แต่วันนั้นที่ผมโดนนะครับคือลักษณะนี้ครับคือ ผมจะไปช่วยพระอาจารย์นี้ในการปลูกพระ ปลูกเณร
อืม
แล้วก็ น้องๆแม่ชีที่บวช
ครับ
ตอนตีสี่เพื่อขึ้นจะมาทำวัด
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ
เออ
ซึ่ง ผมบวชครั้งแรกเนี่ย หลวงพ่อ ก็เลยให้ขึ้นใครก็จะอยู่กุฏิไหนกุฏิไหนถูกไหมครับ ก็อยู่รวมกันได้ซึ่งพระแจ้เนี่ยเขาจะติดกับผม
อะฮะ
ก็เลยมาอยู่กุฏิกับผมแล้วก็เณรที่บวชใหม่พร้อมกันก็คือชุดนั้นน่ะคือจะมาอยู่กุฏิเดียวกับผมเลย
ครับ
ถูกไหมครับ วันนั้น เป็นวันแรกเรานอนไปก็ไม่มีอะไรครับ พอวันที่สองเนี่ยครับ
อะฮะ
พอเราไปขึ้นตอนสายๆแล้วใช่ไหมครับพอวันที่สองคืนนอนค้างก็คือคืนหนึ่ง
ครับ
พอคืนที่สองเนี่ย ผมก็นอนอยู่เสร็จก็ได้ยินเสียง ซึ่งวันนั้นผมเพลียผมเลยเข้ามากุฏิก่อน
อะฮะ ครับ
พอผมนอนไปเนี่ยปุ๊บ ก็ได้ยินเสียงพระแจ้เหมือนเหมือนเสียงพระ และเสียงเณร เดินคุยกันมาเสียงคนคุยอะครับผมก็คิดว่าเป็นพระแจ้
เออ อา ครับ ตอนตีสี่
กับพวกบรรดาเณรทั้งสามเข้ามาในกุฏิ
อา อะฮะ
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็นอน
ครับ
สักพักหนึ่งก็ผมเห็นพระแจ้เปิดกุฏิเข้ามาอ่ะเราเห็นแล้วเป็นพระแจ้ ถูกไหมครับผมก็เลยนอน
ครับ
ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงคนคุยกันมาอีกชุดหนึ่ง
อะฮะ
ผมก็คิดว่าพวกนี้คงกลับมานอนแล้ว
อา
แต่อันนี้ผมไม่ได้มองว่าเปิดประตูเปิดไม่เปิดผมหลับไปแล้ว
ครับ
แต่เพียงแต่ได้ยินเสียง พอผมนอนเสร็จอะไรเสร็จพอเช้ามาผมต้องตกใจอย่างหนึ่งครับ
ครับพี่ดำ อะไรอะ
ตื่นมาไม่เจอเณรครับ
หือ
ทั้งที่คุยไว้เออเดี๋ยวคืนนี้นะ เข้ามาเนี่ยนะเณรจะนอนตรงนี้ตรงนี้จัดแบ่งกันที่นอนกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คุยกันเรียบร้อย
เออ
แต่เณรไม่อยู่ครับเช้ามาไปเจอกุฏิที่เณรอีกคนหนึ่งชื่อหัวหน้ากลุ่มเขาชื่อเณรลิงอะครับ
อะฮะ
ผมตั้งฉายาเขาว่าเณรลิง
ครับ
ผมก็งงอ้าว ทำไมเณรไปอยู่กุฏิเณรลิง
มารวมกัน
ใช่ครับทั้งที่ผมถามพระแจ้
เออๆครับ
พระแจ้บอกว่าอ๋อเณรก็เข้ามานะครับตอนหลวงพี่หลับไปแล้ว
เออ อา
แต่แปลกใจไหมครับเช้ามาเณรหาย
เออ เออ ทั้งหมดหายหมด เลย ครับ อือฮึ พี่ดำ
ทั้งที่ในวัดนะผมจะเป็นคนที่ตื่นเช้ากับกับพระอาจารย์นี้
อะฮะ ครับ
ซึ่งจะช่วยกันปลุกเณรปลุก ญาติโยมที่ไปไปเข้าวิปัสสนากัน
ครับ
อ่ะ ผมก็ไปถามเณร เณรก็ไม่ยอมบอกอะไร
อือฮึ
บอกไม่มีอะไรคืออยากจะมานอนนี่อ่ะผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับพอคืนที่สองเนี่ยครับ
เฮ้ย มันแปลกนะ เออ ครับ อืม
ผมไม่นอน ช่วงจังหวะเคิร์มเนี่ยจะลังจะหลับ
ครับ
ผมได้ยินเสียงเหมือนพระแจ้มา เรียกประตูผมก็เลยไปเปิดประตู
อา พี่
ซึ่งประตูกุฏิจะบอกก่อนนะครับจะเป็นประตูที่ผลักออกแล้วจะมีมุ้งลวด
อา ครับ
อีกทีหนึ่ง
อะฮะ
ผมเป็นคนที่เปิดทั้งสองบานนะครับ
อืม
แต่ตอนนั้นคือกุฏิที่บอกว่ามันไม่มีไฟไม่ได้จุดเทียน
ครับ
แต่คืนนั้นเป็นคืนที่แบบ พอเห็นเงาอะครับแสงจากดวงจันทร์
โอ้โฮ บรรยากาศได้จริง อา ครับ
และขอบอกว่าผมอยู่กุฏิบึงที่เขาบอกมีพญานาคและหลวงพ่อปลุกเสกของตรงนั้นด้วยครับอยู่ติดกับบึงนั้นเลย
ครับพี่ดำ
แล้ว ผมก็เดินกลับมานอน เชื่อไหมครับผมเห็นเงานะครับว่า เห็นเงาเหมือน คนนะเข้ามาเป็นเหมือนพระแจ้นะครับเข้ามา
ครับ
แล้วก็เห็นปิดประตูปิดมุ้งสองชั้นแล้วก็มานอนข้างๆซึ่งวันนั้นผมนอนบนเตียงอะครับมันจะมีเตียงไม้อันหนึ่งเป็นแคร่
อา ครับ ครับพี่
ก็เห็นพระแจ้มานอนข้างๆแคร่ผม พอตื่นเช้ามาครับหายอีกครับ
อา อ้าว เฮ้ย ครับ สอง คืนแล้วนะ
ใช่ครับผมไปเจอ
เออ
พระแจ้ที่กุฏิเณรครับนี่ลิงอีกแล้วครับ
อ้าว คราวนี้รวมพระแจ้เข้าไปด้วย เออ ครับ
ใช่ครับ
เออ ๆ
ตอนนี้ผมไม่ได้แล้วอะไรเนี่ย ถามพระแจ้ก็ไม่ยอมบอก
อ้าว ครับ
ผมมารู้ความเมื่อคืนที่สามเนี่ยครับ อ้าวขอโทษทีครับเป็นคืนที่สี่
อา ๆ
เพราะคืนแรกไม่เจอกัน
อา ครับ
คืนที่สี่นี่ ผมนัดกับพระแจ้พระแจ้ก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่จะตามไปนอน
ครับ
ผมก็บอกโอเคผมก็เลยไปนอนพอคืนที่สี่เนี่ยครับได้ยินเสียงคนคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งอยู่หน้ากุฏิ
เออ ครับ
ซึ่งผมก็ลืมไปผมก็เลยเปิดประตูไปตอนแรกมองไปก็ไม่มีอะไรอะครับ
อือฮึ
งงมองก็ไม่มีอะไรพอผมเข้าไปหลับสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนคนสวดอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็คิดว่ามันพระแจ้เพราะพระแจ้ท่านก่อนนอนท่านจะชอบสวดมนต์
ครับ
สวัสดีครับผมก็หันไปมองอ้าวพระแจ้พระแจ้ไปมาโหแล้วเปิดประตูออกไปที
ครับ
ตอนนี้รู้ความจริงแล้วครับมีคนแต่งชุดไทยโบราณนะครับ
โอ้โฮ ครับ ครับ
ยืนอยู่ข้างนอกตรงริมบึงเต็มเลยครับยืนรอบรอบริมบึงแล้วก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่ยืนยืนบนผิวน้ำอะครับแต่ว่ามันตรงนั้นก็ไม่ลึกหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าขาไม่จมน้ำ
ครับ ประมาณกี่คนได้อะพี่
ประมาณสิบสิบกว่าครับ
โอ้โฮ ครับ ครับ
เสร็จผมเห็นอย่างนั้นผมก็เลยเข้ากุฏิครับแต่ด้วยความที่เราทำมูลนิธิเราก็เลยไม่กลัวอะไรก็แค่ปิดเข้ากุฏิปิดประตูลงกลอนเรียบร้อย
<chuckles> กลัว
แล้วก็นอน
ครับ
พอเช้ามาแก่วันนั้นเช้ามาผมตื่นสายหน่อยรอพระอาทิตย์ขึ้นแค่นั้นเอง
เออ เออ ครับ
แล้วค่อยออกไป
เออ
ก็คือเช้านั้นไม่ได้ทำวัดตอนตีสี่ครึ่งอะครับ
เออ เออ ครับ
แล้วผมไม่ถามตอนนี้ผมก็เลยไปคุยกับพวกพระแจ้อันนี้ทั้งสามองค์
เออ เออ
แล้วบอกว่าคืนแรกที่มานอนเนี่ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยโดนดึงออกนอกกุฏิเลยครับ
โอ้โฮ ในห้องของพี่อะนะ
ใช่ครับกุฏิที่อยู่ด้วยกันเนี่ยครับ
เออ ครับ ๆ
พอคืนที่สองพระแจ้ก็โดนครับและคิดสภาพพระที่บวชจากข้างล่างมาได้อยู่ข้างล่างก็สามสองสามวันแล้วขึ้นมาบนเขานี้เลย
อา
ศีลก็ยังครบอยู่พอนึกออกไหมครับเพราะไปไหนมาไหนก็อยู่ด้วยกันตลอด
อะฮะ
ซึ่งไปถามหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อบอกว่ากุฏิเนี้ยจริงๆอาจจะไม่ให้อยู่เห็นท่านอยู่เห็นท่านไม่กลัวก็เลยให้อยู่ซึ่งกุฏิเนี้ยเป็นกุฏิที่เก่าแก่ที่สุด
ครับ อ๋อ
และเคยมีพระเสียชีวิตในนี้
ครับ
แล้วกุฏิเนี่ยมันสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าที่หก
อา
แล้วกุฏิเนี้ยจริงๆแล้วหลวงพ่อไว้จำวัดเวลามาทำของขลังอะไรพวกนี้ครับ
ๆ ครับ
แล้วก็หลวงพ่อบอกว่าผมอ่ะคล้ายๆเหมือนว่ายังไงอะทำบุญมาเยอะเขามาเนี่ยเขามาขอบุญเฉยๆเพราะที่ผมเจอนี่เขาไม่ได้ทำอะไรผมนะเขาหันมามองแล้วก็คุกเข่านั่งคุกเข่าเฉย
อา อา ครับ
แล้วก็มองผมเฉยแต่สำหรับพระแจ้นี่โดนดึงออกนอกกุฏิเหมือนกันครับ
เออ
เนี่ยครับเหตุการณ์ที่เจอแล้วก็มีใครไม่มีใครผมกล้าท้าว่าไม่มีกล้าอยู่กุฏินี้ครับ เอ้ยผมกล้าท้าเลยว่าเจ็ดวันเนี่ย
โอ้ ครับ
ถ้าอยู่ไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยผมกล้าเดิมพันเลยว่าไม่มีกล้าอยู่กุฏินี้เพราะว่าไม่มีใครอยู่ได้เลยครับ
โอ้ แต่พี่ดำอยู่ได้
<coughs> เออผมบวชแน่
อ่า
ก็สองปีอะครับ
อ๋อก็อยู่กิอยู่อยู่กุฏินั้นมาตลอดเลยอ่ะพี่ดำใช่ปะ
ก็ช่วงปิดเทอมก็ขึ้นไปตลอดอะครับจนช่วงเปิดเทอมเราถึงจะกลับลงมา
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็บิณฑบาตเป็นปกติข้างล่างทำกิจของสงฆ์ข้างล่างปกติ
อ๋อ
ซึ่งเรื่องนี้เด็กที่วัดเขาก็รู้คนที่วัดก็รู้อะครับ
อ๋อที่จังหวัดนี้อะนะ
ครับเออขอแถมนิดนึงครับ
อ่าได้ครับพี่ดำ
จะบอกว่า หลังจากสึกมาซึ่งผมขับรถวันนั้นผมขับรถที่ผมไป
ครับ
เป็นรถส่วนตัวแต่ไว้วิ่งเหตุนี่แหละครับเป็นรถกระบะ
อ่า ครับ
ซึ่งล้อก็ใส่ล้อแต่งราคาแพงหน่อย
อ่าฮะ
วันนั้นหลังจากสึกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งผมกลับไปหาหลวงพ่อ
ครับ
ซึ่งเอาพวกของไปถวายหลวงพ่อแล้วก็เงินทำบุญทำบุญที่ผมทำโครงการนะครับ
อ่าฮะ
ผมเอารถไปจอดตรงหน้าเมรุนะครับ แล้วก็ผมก็มานอนที่กุฏิหลวงพ่อเป็นกุฏิเจ้าอาวาส
ครับ ครับ
ต้อมเชื่อไหมผมตื่นเช้ามา ล้อรถผมอยู่นะแต่น็อตคาอยู่อะพื้นหมดเลย
อืม ยังไงนะฮะ
ล้อข้างซ้ายอะครับ
เออ
ทั้งสองล้อ อยู่กับที่นะครับอยู่ที่ล้อแต่ขึ้นขึ้นในเขาเรียกอะไรเหมือนเอาหินมาลองอะครับเพื่อจะถอดล้อออกนั่นน่ะ
อ่า อ๋อ
แต่น็อตน็อตนี่คือร่วงอยู่กับพื้นนะครับ
เออ
แต่ล้อยังอยู่ครับ
แสดงว่าน่าจะมีคนแอบมาขโมย
ล้อหลัง
อ่า
มีคนนอนสลบอยู่ครับ
อู้ <laughs>
อยู่ข้างรถเลยครับ
เห็นหลักฐานเห็นคนทำเลย
ใช่ครับเรื่องนี้ก็ได้แจ้งความได้ตำรวจมาแต่ตำรวจก็ปล่อยเพราะตอนหลังเขาเพี้ยนไปเลยครับเขาพูดได้คำเดียวว่า
เออ
เขาเล่ามาว่าเขากำลังถอดล้อเห็นน้ำอะไรไม่รู้หยดใส่หัวเขา
ครับพี่
เขาคิดว่าขี้นงขี้นกมูลอะไรเงี้ยครับ
เออ
พอเงยพอเงยขึ้นไปก็รอบแรกไม่มีอะไร
ครับ
จนไขล้อแรกล้อหน้าหมด แต่ได้ดึงออกเฉยๆก็เลยมาไขล้อหลัง
ครับ
พอไขล้อหลังสักพักหนึ่ง มันมีน้ำหยดมาอีกแล้ว
เออ
อันนี้ก็ขี้คงขี้นกเหมือนเดิมก็เลยเช็ด แต่เขาเอะใจว่าทำไมมันรอบนี้มันมันเยอะกว่าเดิม
ครับครับ
มันเหม็น
อืม
ใช่ไหมครับ
เออ
เขาก็เลยเงยขึ้นไปตอนนี้รู้แล้วครับเขาบอกพอเล่าตอนนี้เขาร้องว่าผีหลอก
อะไรอ่ะ
ก็เลยปอบปอบปอบสักพักนึง คือ เขาเงยขึ้นไปทีที่ครั้งแรกไม่เห็นเพราะว่าตัวเขาสูงนะครับน่าจะเป็นเปรตที่หลวงพ่อปลุก
อ๋อ
ไว้ครับ
ครับ ครับ โอ้โฮโอ้โฮเออ
แล้วก็พอเล่าไปเล่ามาตอนนี้เพี้ยนตอนนี้กูไม่กลับเลยครับเพี้ยนไปเลยครับก็เลยผมก็เลยสงสารก็เลยไม่เอาความพ่อล้อเลยยังอยู่
เออ เออ เออ
เรื่องนี้ชาวบ้านแถวนั้นก็รู้ครับ
โอ้โฮ ครับ <chuckles> โอ๊ย เนาะ ก็ลองนึกภาพตามนะครับ รู้แหละว่าจะมีคนมาขโมยล้อรถเรา เห็นแหละ
เห็นเห็นอะไรนะหลวงพ่อท่านบอกว่าอะไรผีผีเปรตเจ็ดป่าช้าอะไรเนี่ยนี่ท่านปลุกปลุกไว้ลงหลุมเสาหลุมไว้ไว้ไว้กันขโมยคนคิดไม่ดีอะครับ
เออ อ๋อ โอ้โฮ วัดนี้แรงเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริง ๆ อะ เออ
ก็ข้างบนเขารับลือว่าบนอย่างบนภูเขาบนพระธาตุข้างบนนะครับข้างบนมีพระธาตุด้วยเขาล่ำลือว่า
อ้อ อืม ครับ
มีทั้งอะไรนะถ้ำพญานาคเมืองลับแลซึ่งผมจะเชื่อหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อท่านเป็น
ครับ
ท่านบวชตั้งแต่เป็นพระครับจนตอนนี้ถ้าเกิดนับอายุท่านตอนนี้ก็เก้าสิบแล้วครับ
อ๋อ
และท่านเป็นเกจิหนึ่งในห้าภาคตะวันออกเลย
โอ้ สาธุครับพี่ครับผม โอ้ เออ น น่ากลัว น่ากลัวมากเลยครับเรื่องเนี้ย ก็เรื่องราวก็มีประมาณนี้แหละครับพี่ดำเนาะ
ใช่ครับ